กลมันเขาชื่ออะไรนะอั่งเปาอ่ะ
ตั้งใจค่ะแบบ อั่งเปาอะค่ะ
ลองสังเกต good action ที่ผมกำลังบอกนะครับเขาทำตัวดี polite สุภาพผมต้องการ bookmark ไว้ผมจะเรียกชื่อเขาอย่างนี้
ค่ะ
อั่งเปาเก่งมาก อันนี้อาการไม่เสถียร
ลูกคือต้อง
ลองดูนะถ้าไม่อ่ะเอางี้ดีกว่าผมทำให้ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวได้รู้จังหวะโทษนะเทคนิคเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ detail เนี่ยจะต่างกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะหย่อนแค่นี้เนี่ยแค่นี้มันก็คลายตัวแล้วฝั่งเดินเนี่ยให้จับสั้นๆไว้ พอเขาเดินตามเนี่ยเราจะหย่อนเห็นไหมผมจะไม่ทำให้เขาขาลอยนะเราจะดึงเข้าในขานี้หยุดเนี่ยไปหางชี้ลงคือคิดนะครับหูจะกระดิกไปกระดิกมาคือไม่ stable เนาะไม่เสถียรเนาะคือเขารู้สึกว่าเขาต้องจำเป็นต้องเชื่อใจผมจริงไหมเห็นไหมไม่ stable หูลู่แล้วก็เด้งกลับเห็นไหมเดินอยู่ๆแบบยอมเดินก็เดินแล้วก็ดึงเบาๆนั่งหมอบด้วย defense นับ5กันคอย เก่งมากคอย เก่งมากคอยสังเกตหูกับตานะครับถ้ามองผมแสดงว่าตอนนั้นผมลิงก์ติดหูจะกระดิกไปกระดิกมาเก่งมากคอย
อืม
คอย เก่งมากผม เก่งมากคอย eye contact เก่งมากคอย เห็นไหมมองมอนิเตอร์ยกข้างหน้า เก่งมากคอย เก่งมากคอย คอยอังปั๊บ come on
ยิงค่ะ
ยิงยิงอ่ะมาคุณหลินทำดูนะธรรมดาเขาอ่ะจะต้องตื่นตัวทุกอย่างใช่ไหมผมลองเดินรอบน้องแมนนะน้องแมนทำตัวเฉยๆไว้นะลูกถ้าเขาไว้ใจน้องแมนเนี่ยเขาจะไม่ลุกตามผมแต่เขาจะมอนิเตอร์มอง
ยิง
เห็นไหม นี่คือความไว้ใจที่เกิดขึ้นนี่คือช่อง behave ที่เราพูดถึงกันแรกก่อนเราฝึกหมาไว้ใจมันจะเลือกเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมผมคือสิ่งแวดล้อมชนิดนึง สมมติผมจะทำให้มันตกใจลองดูนะถ้าเขาไว้ใจน้องแมนเนี่ยเขาจะต้องทำท่างงๆ เนี่ยเห็นปะ เราจะทำให้อย่างนี้จนความชินครับเหมือนกับจะคนแบบอดหลับอดนอนอ่ะ
ค่ะ เอาละ